ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Key Channel เช่นเคยนะ วันนี้มาเล่นเกมสตาร์ดิววอลเล่ นี่ เมื่อกี้แม่เรียกอะ นี่ เดี๋ยวเราจะไป หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15แล้วเราก็จะปลูกให้หมดเลย 15 อัน ต้องไปดูพยากรณ์อากาศด้วยว่าพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่า พรุ่งนี้ในเกมนะ นี่ ไปดูก่อน มีแดดตลอดทั้งวันท้องฟ้าแจ่มใส โอเค พรุ่งนี้มีแดดทั้งวัน นอนก่อน ต่อ นี่ เราต้องมารดน้ำทุกวันเลยนะ ถ้าเกิดฝนไม่ตกอะ กดไม่ได้ เติมน้ำตรงไหนได้ เติมน้ำก่อน โอเค เติมเสร็จแล้ว แล้วก็ไปดูพยากรณ์อากาศว่าพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่า พรุ่งนี้จะมีฝนตกทั้งวัน วันไหนฝนตกเราไม่ต้องรดน้ำ เดี๋ยวให้ดูว่าฝนตกทั้งวันจริงหรือเปล่า นี่วันนี้ฝนตก จดหมายอะไรเนี่ย ไง สวัสดี ฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลา เธอ ควรมาที่ชายหาดบ้างนะ ฉันมีบางอย่างจะให้เธอ ลิลลี่ อ๋อ รู้ละ เว้ย แล้วก็นอน <laughs> ดีกว่า นี่ อ้าว เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนพืชโตเลย พืชโตแล้ว เก็บกัน นี่ แล้วเราก็จะพรวนดินทิ้ง เพราะว่าเกะกะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกอะไรแล้วไง นี่ เวลาขายของนี่ กด กด แค่นี้ เดี๋ยวไปในเมืองด้วยดีกว่า ไปซื้อของ ดูก่อนร้านมินิมาร์ทเปิดหรือยัง มันล็อกอยู่ เปิด 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ตาย วันนี้วันที่ 5 อีส ตอนเนี้ยขอ ตอนเนี้ยขออะไรก็ได้ ตอนเนี้ยขอจะเล่นระหว่างเกม Minecraft กับ สตาร์ดิววอลเล่ สลับกันไป เร็วๆ สิ ลาเดินช้าๆ แฮะ